เปิดบ่อใหม่ครับ ลุยกันสองคัน เดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันออกไหม โอ้ โอ้ยน้ำไม่ออก โอ้ยทำไมดีแท้ ลุยกันสองคันครับ ตรงนี้เจอดิน คล้ายๆดินดานครับ โอ้ยสบาย งานนี้ถือว่า สบายเลยครับ วิ่งประมาณ สองร้อยเมตรวันนี้เอาให้จบเลยครับสองร้อยเที่ยว ไม่จบหรอกมั้ง แต่ดินแห้งมากเลยอะน้ำไม่ออก โอ้ ว่าจะเอาให้สุดบูม ติดกระบะไหม ติดกระบะไหม โว้ ติดกระบะเต็มเลยอ่ะ มันต้องเพิ่มเติมแล้วแหละ อุ้ยน้ำมันไหล ข้างล่างดินเหนียวเลยด้วยนี่ น่าจะลงชั้นสองได้อ่ะถ้าดินเหนียวแบบเนี้ย แต่น้ำมีซึมครับ ขุดกลางทุ่งนาเลย จานแสบรับจบอีกแล้วครับ สระสวยๆ กับคนกรุงเทพ เนี่ยจานชายชอบเลยนะ วันนี้มาสองคันครับ เราไม่ได้เรียกสองคันนะเขาเรียกทั้งหมดแหละ แต่ว่า อีกสองคันไม่ว่าง อีกอีกคันหนึ่งก็รถ เบรกแตก อีกคันหนึ่งก็ติด วิ่งกับเจ้าอื่นอยู่ครับ ก็คือเราไม่มีงานเขาก็ วิ่งกับเจ้าอื่นเราไม่ได้ห้ามไปไหนนะ <laughs> ไปเลยครับ ก็คือไปไม่มีงานก็ไปวิ่งเจ้าอื่นมีงานก็เราก็เรียก แต่นี่ก็ติดพันอยู่ ยังไม่มาไม่เป็นไร วิ่งใกล้ๆก็สองคัน วิ่งไกลก็สองคันก็รับได้ ชรึบ อ้าว ดินสวยๆ อ่ามีการปูให้อีกนะ แล้วก็เอาดินเปียกๆครับโอ้น้ำมันไหลแรงแต่ว่า ขุดเร็วๆหน่อยลูกพี่ อันนี้มันสมองล้วนๆนะ <laughs> โอ้ ไม่มีกะทิ ขุดแบบสบายๆครับ